ไปดูเรื่องของการลักลอบตัดไม้พยุงกันสักนิดหนึ่งเกิดขึ้นที่จันทบุรีครับคุณผู้ชมครับมีพบการลักลอบตัดไม้พยุงภายในป่าชุมชนในพื้นที่ของตำบลค่ายเนินวงนะครับเป็นเขตรับผิดชอบของกรมศิลปากรในขณะที่เทศบาลค่ายเนินวงเองเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่าปัญหานี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาความทับซ้อนของพื้นที่ทำให้การจัดการผู้กระทำผิดเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ ผู้สื่อข่าวครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่โบราณสถานค่ายเนินวงตำบลค่ายเนินวงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีว่ามีการลักลอบตัดไม้พยุงในป่าชุมชนบริเวณทางเข้าวัดโยธานิมิตรซึ่งที่นี่เป็นป่าไม้เบญจพรรณประกอบไปด้วยไม้หวงห้ามทั้งไม้พยุงยางยาตะเคียนและก็ถูกแซมไปด้วยต้นยางพารานะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขามาปลูกเอาไว้เพื่อที่จะได้ทำประโยชน์และไม่ไกลจากป่าชุมชน บริเวณแถวนั้นเนี่ยนะครับมีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็เกิดเหตุที่ปฏิเสธการให้ข้อมูลนะครับในกรณีการลักลอบตัดไม้หวงห้ามดังกล่าว ไม้พยุงที่ถูกตัดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถูกตัดอย่างอุกอาจกันเลยทีเดียวแหละนะครับเกิดขึ้นบริเวณริมถนนคาดความสูงประมาณโดยประมาณนะครับ10
ค่ะ
เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้พยุงเนี่ย70 เซนติเมตรเส้นรอบวงเนี่ยนะครับประมาณ2 เมตร70 เซนติเมตร พฤติการอย่างนี้คุณผู้ชมครับพฤติการของคนร้ายเนี่ยนะครับเขาเน้นตัดไม้ในช่วงที่ลำต้นที่ตรงยาวจากนั้นก็จะขนย้ายออกไปทิ้งต่อไม้แล้วก็กิ่งต้นพยุงเอาไว้นะฮะซึ่งก็โดนทิ้งเอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับคาดว่าการถูกตัดครั้งนี้เนี่ยน่าจะตัดมาไม่ต่ำกว่า12 ชั่วโมง
ค่ะ
ทางด้านของเทศบาลค่ายเนินวงที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะครับเขาก็เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นของเทศบาลจริงนะครับแต่ผู้รับผิดชอบเนี่ยไม่ใช่เทศบาลนะ ผู้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยอยู่ในส่วนของกรมศิลปากรเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่โบราณสถานก็มีทั้งส่วนของกำแพงค่ายป้อมค่ายปืนใหญ่พิพิธภัณฑ์พาณิชย์นาวีวัดโยธานิมิตร แล้วก็มีชาวบ้านใช้พื้นที่บางส่วนทำการเกษตรนะครับโดยถือสิทธิที่อาศัยมาอย่างยาวนานก่อนที่จะขึ้นทะเบียนเป็นเขตโบราณสถานจึงเป็นพื้นที่ทับซ้อนหลายฝ่ายนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ประชาชนที่ทางเทศบาลเนี่ยก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังจากกรณีที่พบไม้หวงห้ามจำนวนหนึ่งต้นถูกตัดและไม่พบว่ามีผู้ร้องเรียนเป็นเจ้าทุกข์กับกรณีดังกล่าวเลยแต่ทางเทศบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับและก็ขอเตือนว่าการกระทำความผิดเนี่ยนะครับมีความผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องทำหน้าที่กันเป็นหูเป็นตาไม่ควรนิ่งเฉยนะครับเนื่องจากพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่มากมีบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงหลายหลังหลายหลังคาเรือนหากท่านพบเบาะแส สามารถแจ้งความร้องทุกข์เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดความการกระทำผิดซ้ำซากได้นะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลค่ายเนินวงสักนิดหนึ่งฮะ
อำนาจดูแลเนี่ยอำนาจของกรมศิลปากรโดยตรง ผมเองไม่สามารถที่จะไปทำลายทำอะไรได้ เนื่องจากว่ากรมศิลปากรเขาเป็นผู้ดำเนินการ ถ้าเป็นพื้นที่ของในเขตของความรับผิดชอบผมเองก็ต้องรับผิดชอบ แต่พื้นที่ของใครที่รับผิดชอบตรงนั้นก็ต้องรับผิดชอบกันไป แต่การจะตัดต้องรู้เป้าหมายการตัดใครเป็นคนตัดตัดเพื่ออะไร แก้ปัญหาอะไร ไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วใครนึกอยากจะตัดตรงไหนก็ได้ยังไงก็ได้ มันไม่ใช่เปิด open อย่างนั้นนะครับ มันไม่มีหรอกระบบ open อย่างนั้น ระบบ open นอกจากว่ามันมีผลประโยชน์แอบแฝง หรือมันมีอย่างใดอย่างหนึ่งแอบแฝง นะครับ มันถึงจะสามารถดำเนินการได้ ผมไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมันคืออะไรเป้าหมายอะไร